นี่ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราจะมาที่โรงแรมที่มีคาเฟ่นะคะข้างๆโรงแรมนะคะก็จะมีคาเฟ่
โฮเวสตา
อันนี้นะคะก็จะเป็นสวนหน้าคาเฟ่นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ ไปชมกันค่ะ ว้าว
นี่นะคะคาเฟ่ชื่อมูเกิส
ว้าวเยอะมากค่ะ
<laughs> ตื่นเต้น
มันมีเยอะมากเลยนะ
นี่มีสโมกเต็มไปหมดเลย สวยมากอะสวนเขาอะ
แบบคือ ตา แบบ
สวนรอบคาเฟ่สวยมากเลยค่ะ มีมอสด้วย
นาฬิกา
มาจากมอเตอร์เวย์มาแวะ เวลามาจากฝั่งมอเตอร์เวย์ฝั่งนี้ได้แล้วก็เดินขึ้นมา
อ่ะไปคาเฟ่กันไป
นี่นะคะก็จะเป็นที่นั่งชิลๆอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่ ที่นั่งถ่ายรูป
นี่ตัวทุกคนนี่คือฟาร์ม I am what เวบี้ของ ทางที่ของพนักงานมันจะมีประตูเลื่อนเข้าไปที่ทางอะไรแบบนี้ ก็เข้าทางนี้
อืม
คนถ้าเราก็จะเข้าทางนี้
นี่ดูหน้าคาเฟ่ตกแต่ง
แล้วก็แต่งแบบอเมริกา
โอเค
และข้างในมีน้ำตกด้วย
อืม
ว้าวทุกคน เรากำลังไปนะคะสวน และ ที่เราจะให้ทุกท่านดูนะคะก็คือน้ำตกและก็คาเฟ่
น้ำตกหน้าทางเข้าคาเฟ่นะ นี่ประตูทางเข้าสุดยอด <laughs> พี่เมื่อวาน
ที่ถ่ายรูปข้างหน้าตรง
ใช่
ข้างหน้าประตู
แล้วก็
อ่ะเข้ามาในคาเฟ่มีอะไรบ้าง
ก็จะมีเค้ก
กาเครื่องดื่มเบเกอรี
ก็เครื่องดื่มเบเกอรี่แล้วก็มีอาหาร
่ ก็มีอาหารซึ่งเรามากินแล้วนะเมื่อเช้า
ค่ะ
เราสั่งเป็นอะไรคะ เราสั่งอะไร
โคซองแล้วก็เค้กบลูเบอร์รี่นะคะ
เค้กบลูเบอร์รี่อยากลองชิมเค้กครัวซอง89เค้กบลูเบอร์รี่110ส่วนใหญ่เค้กก็คือจะ110นะ
บลูเบอร์รี่เหลือ 2 อัน เธอของฉันมันก็ลอกออกแล้วแต่มันโคซองแบบนี้ 110โรยแอลมอนด์
นี่ครัวซองแบบนี้ 110เหมือนกัน อาครับ
เธอของฉันลอกออก
ชิ้นเล็กๆ8969
อยากกินอันไหนอ่ะ
วาย
นี่ค่ะทุกคนอันนี้เป็นรูปภาพ
สวยงาม
โต๊ะนั่งด้านนอกก็มีนะคะ ร่มเย็นสบาย ไม่ร้อนแม้กระทั่งกลางวัน ไปดูกันเลย
บลูเจพาเดินหน่อยครับ
นี่ก็จะเป็นที่นั่ง
มานั่งรอตรงนี้กัน เดินทางนู้นก็มี
ก็มีนะ
จบการรีวิวแล้ว สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย